หนึ่งโครินบทที่สิบพี่น้องทั้งหลายเพราะว่าข้าพเจ้าต้องการให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าบรรพบรุษของเราทั้งหมดได้อยู่ใต้เมฆและได้ผ่านทะเลไปทุกคนได้รับบัพติศมาในเมฆและในทะเลเข้าสนิทกับโมเสสทุกคนได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนและได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคนเพราะว่าพวกเขา ได้ดื่มจากพระศิลาฝ่ายจิตวิญญาณที่ติดตามเข้าไปพระศิลานั้นคือพระคริสต์แต่ถึงกระนั้นก็ดีมีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทยัยเราทราบได้จากที่เขาล้มตายกันกลืนกลาดในถิ่นธุระกันดาลเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจเราไม่ให้ปรารถนาสิ่งชั่วเหมือนเขาทั้งหลายพวกท่านอย่านับถือรูปเคาลบเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำดังที่มีเขียนไว้ว่า ประชาชนก็นั่งลงกินและดื่มแล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกสนานอย่าให้เราล่วงประเวณีเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วก็ลม้มลงตายในวันเดียวสอง0 0พันคนอย่าให้เราลองดีพระคริสเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศโด,ดยงูร้ายอย่าให้เราบบนเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศโด,ดยองค์เพชฌฆาตเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพื่อเป็นตัวอย่าง และได้เขียนเพื่อเตือนสติเราผู้ซึ่งมาถึงวาระสุดท้ายของยุคนี้แล้วเพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตนเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลงไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้เพราะฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าจงหลีกหนีการนับถือรูปเคารพข้าพเจ้าพูดกับท่านอย่างพูดกับคนมีปัญญาพวกท่านจงพิจารณาถ้อยคำที่ข้าพเจ้าพูดนั้นเถิดถ้วยแห่งพรซึ่งเราได้ขอพรน,นั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่หรือขนมปังซึ่งเราห่านั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ แม้เราเป็นบุคคลหลายคนแต่เนื่องจากมีขนมก้อนเดียวเราจึงเป็นร่างกายเดียวเพราะว่าเราทุกคนรับประทานขนมก้อนเดียวกันจงพิจารณาดูการปฏิบัติของพวกอิสราเอลคนที่รับประทานของบูชานั้นก็มีส่วนร่วมในแท่นบูชานั้นไม่ใช่หรือถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าหมายความว่าอย่างไรเครื่องบูชาที่ถวายแก่รูปเคารพนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิหรือรูปเคารพนั้นศักดิ์สิทธิหรือ ไม่ใช่ข้าพเจ้าหมายความว่าเครื่องบูชาที่พวกเขาถวายนั้นเขาถวายบูชาแกพ่พวกผีไม่ใช่ถวายแด่พระเจ้าข้าพเจ้าไม่ต้องการให้พวกท่านมีส่วนร่วมกับพวกผีท่านจะดื่มจากถ้วยขององค์พระผูเ้เป็นเจ้าและจากถ้วยของพวกผีด้วยไม่ได้จะรับประทานที่โต๊ะขององค์พระผูเ้เป็นเจ้าและที่โต๊ะของพวกผีด้วยก็ไม่ได้เราจะยั่วยู่ให้องค์พระผูเ้เป็นเจ้า ทรงอิจฉาหรือเรามีกำลังมากกว่าพระองค์หรือเราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์เราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นจะทำให้เจริญขึ้นอย่าให้ใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆทุกสิ่งที่ขายตามตลาดเนื้อนั้นรับประทานได้ไม่ต้องถามอะไรเนื่องจากมโนธรรมเพราะว่าแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในโลกนั้น เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าคนที่ไม่เชื่อเชิญพวกท่านไปในงานเลี้ยงและท่านต้องการจะไปทุกสิ่งที่เขาตั้งให้รับประทานก็รับประทานได้โดยไม่ต้องถามอะไรเนื่องจากมโนธรรมแต่ถ้ามีใครมาบอกพวกท่านว่าของนี้เขาถวายแก่รูปเคารพแล้วท่านก็อย่ารับประทานเพื่อเห็นแก่คนที่บอกนั้นและเพื่อเห็นแก่มโนธรรมด้วยข้าพเจ้าไม่ได้หมายถึงมโนธรรมของผู้ท่าน แต่หมายถึงมโนธรรมของคนที่บอกนั้นทําไมเสรีภาพของข้าพเจ้าต้องถูกตัดสินด้วยมโนธรรมของคนอื่นถ้าข้าพเจ้ารับประทานด้วยขอบพระคุณทําไมข้าพเจ้าต้องถูกว่าร้ายเพราะสิ่งที่ได้ขอบพระคุณแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทําอะไรก็ตามจงทําเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอย่าเป็นต้นเหตุที่ทําให้พวกยิวหรือพวกกรี หรือคตจักรของพระเจ้าหลงผิดไปและให้เป็นเหมือนข้าพระเจ้าเองที่พยายามทําทุกสิ่งเพื่อให้พอใจทุกคนไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมายเพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด